ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเรียนรู้โลกออนไลน์นะคะ ข้อหนึ่งนะที่จอยรินอยากจะบอกทุกคนเลยก็คือ หน้าจอมือถือเรากับหน้าจอมือถือเพื่อน และหน้าจอมือถือลูกค้า แต่ละคนเห็นข้อมูลไม่เหมือนกันนะคะ การเห็นข้อมูลบนหน้าจอมือถือนะคะ โดยเฉพาะ Facebook หรือไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม ข้อหนึ่งเลยคุณต้องรู้ก่อนเลยนะคะว่านี่คือ AI AI จะเสิร์ฟทุกอย่างตามพฤติกรรมที่เขาเรียนรู้จากเจ้าของนะคะ เจ้าของในที่นี้ก็คือเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ไถฟีดอยู่ทุกวัน อย่างเช่นถ้าเกิดเราชอบดูข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องอาหาร ถ้าคุณหยุดดูไลฟ์เพจไหน หรือคุณหยุดดูข้อมูลไหนเป็นเวลานานๆนะคะ เขาจะเริ่มเรียนรู้ค่ะว่าคุณชอบเรื่องราวเหล่านั้น สักพักนะคะ คุณอาจจะเจอโฆษณาอาหารให้มาเลยในช่วงวินาทีถัดไป หรือคุณวางโทรศัพท์กลับขึ้นมาใหม่ อุ้ย มีสินค้าตัวนั้นนะคะ เป็นแบบโฆษณาสินค้าตัวนั้นที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยขึ้นมาเลยบนหน้าฟีดก็เป็นได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเห็นอันนี้แล้วลูกค้าคุณจะเห็นเหมือนกันกับคุณ ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณเข้ามาทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ ยิ่งใครอยู่สายซื้อโฆษณา คุณต้องเข้าใจจุดนี้เลยว่าสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่ลูกค้าเห็นไม่ได้เห็นเหมือนกัน วันนี้ถ้าคุณทำโฆษณาคุณอาจจะชอบดูข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่คุณขายอยู่ถูกไหมเพราะว่าคุณก็จะมีความสนใจในเรื่องนั้นๆ หน้าฟีดคุณก็จะมีแต่คอนเทนต์หรือข้อมูลที่มันเป็นเหมือนคู่แข่งคุณอะเข้ามาหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรเขาไม่รู้หรอกนะ AI อะเขาไม่รู้หรอกว่าเนี่ยคือคู่แข่งคุณ แต่ AI กำลังนำเสนอสิ่งที่คุณชอบ ชอบดู ชอบฟัง ชอบหยุดนิ่งดูกับมันนานๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะคิดว่าคุณชอบอยู่ ดังนั้นนะคะ เวลาคุณซื้อโฆษณา Facebook แล้วคุณเห็นว่าแบบอุ้ยร้านนั้นคอมเมนต์เยอะร้านนี้นะ ขายดีจังเลยนะคะ ลูกค้าไปคอมเมนต์นะโอ้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วคิดว่าเขาจะขายดี โอเค อาจจะขายดีก็เป็นได้ อันนี้จรินไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่สิ่งที่เรากำลังจะพอยขึ้นมาแล้วอยากจะให้คุณถอยตัวเองออกมาสักหนึ่งก้าวนะคะ แล้วมองกลับลงไป ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมัวแต่ดูร้านอื่น คุณจะเสียเวลาในการมาคิดคอนเทนต์ของคุณค่ะ คุณจะรู้สึกเปรียบเทียบ ข้อหนึ่งก็คือดูแล้วคุณห้ามเปรียบเทียบ ห้ามเปรียบเทียบเป็นในเชิง negative ห้ามเปรียบเทียบเป็นในเชิงลบ หมายความว่าถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกแบบอยากที่จะเป็นเหมือนเขา แต่ข้างในรู้สึกเหมือนแข่งขันอะอันเนี้ยมันไม่โอเคนะคะ กับการทำงานเนาะ เพราะว่าเราทำอยู่บนความแบบเฮ้ยเราต้องไล่ตามคนอื่นอะไรเงี้ย แต่จรินอยากจะคิดอีกแนวหนึ่งนะคะว่าหน้าจอมือถือของลูกค้าอาจจะไม่เห็นเจ้านั้นเลยก็ได้ อาจจะไม่มาเป็นคู่แข่งเราเลยก็ได้ ลูกค้าอาจจะเห็นเราคนเดียวก็ได้ แบบนี้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ยอยากจะให้คิดกว้างๆนะคะ ว่าคนบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีมากมายเลยค่ะ แล้วก็คนที่ขายของเหมือนคุณก็มีเช่นเดียวกัน ดังนั้นหน้าที่ของเราคือมานั่งคิดในธุรกิจเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราจะนำเสนอคุณค่าอะไรที่แท้จริงที่ไม่ใช่การขายอย่างเดียว ของสินค้าของเราเนี่ยออกไปสู่โลกออนไลน์ เพราะอย่างน้อยนะคะ ลูกค้าที่หยุดดูเราเขาต้องได้อะไรบางอย่างจากเพจเราค่ะ ได้ความสนุก ได้ความรู้ ได้ความสวยงาม ได้ความสุนทรีนะคะ มันต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องกลับไปนั่งทำการบ้าน แล้วก็ดูคู่แข่งได้ค่ะ ดูเพื่อนร่วมทางได้ค่ะ แต่อย่ากลับมาเฮ้ยเรายังไม่มีอย่างนั้นเลย เรายังไม่มีอย่างนี้เลย เรากลับมาดูค่ะว่าวันนี้เราทำในจุดที่เราควรจะทำเนี่ยเพียงพอหรือพอเพียงแล้วหรือยัง ถ้าคุณคิดว่าคุณทำตามแผนที่คุณวางไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วคุณโอเคกับยอดขาย วันนี้เราแทบจะไม่ต้องแข่งกับใครเลยค่ะทุกคน ดังนั้นเองเนี่ยจอยรินอยากจะเน้นย้ำแล้วก็เน้นเตือนคนที่กำลังทำโฆษณาบนโลกออนไลน์นะคะว่าลูกค้าไม่ได้เห็นคนที่คุณเห็นทุกคน ดังนั้นอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนค่ะว่าอุ้ยเจ้านั้นทำดีเจ้านี้ทำดีนะคะเขาอาจจะยิงคนละ target group กับเราก็ได้ เขาอาจจะยิงคนละกลุ่มเป้าหมายกับเราก็ได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งผลีผลามนะคะ ในการด่วนตัดสินใจเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เทคนิคที่จอยรินให้ไว้เลยนะคะ ก็คือหน้าจอของเราหน้าจอของลูกค้า หน้าจอของเพื่อนอาจจะเป็นคนละหน้าจออาจจะข้อมูลคนละอย่างกัน เพราะเราชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะกลับมามองในจุดของธุรกิจตัวเองค่ะ มุ่งเป้าวางแผนนะคะทำงานในจุดที่เราควรทำไม่ไปวอกแวกมองลู่ข้างๆนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้ว คิดดูนะถ้าเราวิ่งไปวิ่งไปเราต้องมามองลู่ข้างๆตลอดเวลานะคะ มองหน้ามองหลังสักพักหนึ่งเราจะสะดุดล้มเอง สู้เราวิ่ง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 ในลู่ของตัวเองมองไปที่เป้าหมายของเราเองแล้วเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆค่ะ อะไรดีเราก็ทำนะคะ เห็นอะไรดีเราก็เอามาปรับใช้ แต่เราจะไม่เอามาเป็นแบบแรงลบอะเราไม่มีแรงทำงานอะนึกออกใช่ปะเราก็อยากจะแบบบอกให้ผู้ประกอบการทุกคนนะคะ หรือเจ้าของกิจการเนี่ยพยายามมองไปในทิศทางของตัวเอง วางแผนธุรกิจของตัวเองนะคะ อย่างมีเป้าหมายแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามองใครค่ะ เพราะว่าเวลาที่หันไปมองแค่1วิเราเอามาเกิดงานข้างหน้าได้อีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งในอนาคตเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม 100% หรือเปล่า แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆก็คือออนไลน์คือทางรอดของธุรกิจของเราตอนนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะ ใครที่มีสินค้าและบริการต้องเอาขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วนะคะ ขั้นต่ำๆเนี่ยต้องมีเพจแล้วเป็นขั้นต่ำนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้การโพสต์การทำคอนเทนต์บนเพจ เพื่อที่จะสร้างยอดธุรกิจของคุณนะคะ ต่อยอดอย่างน้อยนะคะ ก็ต้องมีเพจแล้วก็ต้องเรียนรู้ตั้งแต่การสร้างเพจอย่างมีคุณภาพนะคะ การให้คอนเทนต์การทำคอนเทนต์รวมไปถึงการซื้อโฆษณา เรื่องนี้คือพื้นฐานแล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องพิเศษแล้ว มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องทำเป็น และเราต้องเข้าใจถ้าเรา อยากจะให้ธุรกิจของเรารอดนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยจอยรินนะคะก็มีเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ผ่านทางเพจนะคะ ถ้าใครนะคะอยากที่จะศึกษาเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะ แล้วก็อยากมีที่ปรึกษา take course เป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามจอยรินมาได้นะคะ ที่ Line @coachjoyrin นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ สามารถ add มาได้นะคะ แล้วก็บอกก่อนนะคะว่าจอยรินเองเนี่ยสอนจากประสบการณ์จริงที่ตัวเองก็ทำธุรกิจออนไลน์มากว่า 10 ปีนะคะ แล้วก็ทำเองเจ็บเองเรียนรู้เองแล้วก็ปรับตัวเองมานะคะจอยรินเป็นคนที่คิดแบบมีแผนงานนะคะ เพราะว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยเรียนจบด้านวิทยาศาสตร์เคมีมานะคะ ก็จะมองอะไรเป็น flowchart นิดนึง ถ้าใครนะคะอยากที่จะเรียงธุรกิจของตัวเองให้มีระบบระเบียบวัดผลได้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ Line @coachjoyrin นะคะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากจะติดตามเทคนิคดีๆ ที่นำไปใช้ได้จริงนะคะ บนโลกออนไลน์ กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ